รับจ๊อบครับ 5 เที่ยวครับ นะครับ 5 เที่ยวครับ ดันดินใส่คอกงัวครับ นี่ครับ ด้านข้าง ครับ หนึ่งกอง สามด้านล่างครับ เป็นสี่ครับ 5 เที่ยวครับ งานเที่ยวครับ รับจ๊อบครับ 5 เที่ยวเบาๆครับ L5018 ที่เราพี่น้องนี่ครับ รับจ๊อบ ยามแลงๆครับผม รับจ๊อบ รับจ๊อบครับ ส่งงานตอนเย็นครับ 5 เที่ยวครับ นี่ครับ ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์นำนะครับผม ทางช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม นี่ครับ รับจ๊อบตอนเย็นๆครับ L5018 ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำพี่น้องนะครับผม คนละไลค์คนละแชร์ครับผม ครับ พื้นที่ดิน เจ้าที่ไร่ครับ เจ้าที่ไร่ ส่งงานรอบเย็นครับ กับพื้นที่ครับ บริเวณสวน หรือว่าคอกวัวครับผม 5 เที่ยวครับ บ่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ บ่มีคนถ่ายให้นะครับผม ไม่มีคนถ่ายให้ครับ ประมาณนี้แหละครับผม ไม่มีคนถ่ายให้ครับ มาคนเดียวครับ นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม หน้างานก็สิบ่ยากปานใดครับ หน้างานก็สิบ่ยากปานใด ก็สิระวังแหน่แต่ด้านบนครับ แต่ว่าก็สูสีวิดแต่ลมพอดีครับ ของสุดท้ายก็ยูๆไว้นิดหน่อยครับนี่ ยูใส่ทั้งข้าง เพื่อที่เอาเข้าใส่คอกงัวครับ ของสุดท้ายก็สิบ่ยากปานใดครับ พอถูๆไถๆกันไปนะครับผม สิประมาณนี้แหละครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผม โอเคครับผม ขออนุญาตทำงานต่อครับผม เจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ